ถ้าในวันนี้คุณตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับงานที่ทำรู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานเลย แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมคะ วันนี้พลอยเลยมีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนเพื่อให้ทำงานอย่างมีความสุขกันค่ะ อย่างแรกเลยบริหารเวลาให้เป็น จริงๆ แล้วอาจจะมีหลายๆคนที่บอกว่าในหนึ่งวันฉันมีเวลามากเกินไป หรือบางคนอาจจะบอกว่าในหนึ่งวันฉันมีเวลาน้อยเกินไป ฉันอยากจะมีเวลาสัก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อวัน แต่จริงๆ แล้วงานที่อยู่ในมือของคุณอาจจะไม่ได้เยอะจนล้นมือขนาดนั้น วันนี้พลอยก็เลยจะมาแนะนำว่าถ้าคุณลองสละเวลาสัก สิบ นาทีก่อนนอนในการเขียน plan เขียน list ว่าในพรุ่งนี้คุณมีอะไรจะต้องทำบ้าง หรืออาจจะมี Google Calendar ไว้เขียนว่าในแต่ละวันคุณจะต้องทำอะไรบ้าง แค่นี้คุณก็จะจัดสรรเวลาได้ดีขึ้นแล้วค่ะ อย่างที่สอง อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่คนวัยทำงานหลาย ๆ คนมองข้ามไปมากเลยนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วการที่เราทำสายงานสายงานหนึ่งเนี่ยเราก็จะต้องโฟกัสอยู่แค่จุดๆนั้นใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วคนเราเนี่ยมีสิ่งที่ชอบแตกต่างกันไปเยอะมากเลย เราอาจจะลองเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หางานอดิเรกใหม่ ๆทำดู หรือว่าลองไปลงเรียนคอร์สการเรียนใหม่ ๆ การทำอาหารนู่นนี่นั่น ก็อาจจะทำให้เราพัฒนาตัวเองในอีกเรื่องได้นะคะ อย่างที่สามเพื่อนร่วมงานค่ะ การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งถูกไหมคะ เพราะเราจะต้องใช้ชีวิตกับเขาเนี่ยอย่างน้อยต่ำๆเลย แปด ชั่วโมงต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาทำงาน การประชุมร่วมกัน รวมไปถึงการกินข้าวด้วยกัน ถ้าการมีความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน มีเพื่อนร่วมงานที่ดี จะทำให้คุณอยากไปทำงานมากขึ้นไหมคะ และสุดท้ายบรรยากาศในการทำงานค่ะ ถ้าคุณมาทำงานในตอนเช้าแล้วเห็นว่าโต๊ะของคุณรกมากๆเลย คุณจะอยากทำงานอยู่ไหมคะ ถ้าเห็นกองเอกสารกองเท่าภูเขา คุณก็จะไม่อยากทำงานแล้วถูกไหมคะ คุณอาจจะลองจัดโต๊ะให้ดูสะอาดตา หรืออาจจะมีต้นไม้เล็กๆ มาวางบนโต๊ะให้ดูสบายตา แค่นี้คุณก็จะมีความสุขกับการทำงานไปทั้งวันแล้วล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เทคนิคการสร้างความสุขในการทำงาน ทุกคนสามารถลองไปปรับใช้กับชีวิตของทุกคนดูได้นะคะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลเอเชียค่ะ